หิวบ่อย กินเยอะ กินจุกจิก ควรกินโปรตีนก่อนหรือหลังอาหาร ดูคลิปนี้จบคุณจะรู้เลยว่าจะกินก่อนหรือหลังอาหารดีกว่ากันค่ะ งานวิจัยในหนังสือเล่าเรื่องโปรตีนเล่มนี้นะ Coach Year ชอบมาก เขาตอบมาให้แล้วว่ากินก่อนมื้ออาหารดีกว่า ดูจากกราฟนี้นะคะ Coach Year เนี่ยจะพูดให้เข้าใจง่ายๆ ไม่ต้องปวดหัว คือปกติถ้าเรากินข้าวเลยเนี่ยน้ำตาลในเลือดมันจะพุ่งสูงเร็วมาก มันจะทำให้เราเนี่ยหิวบ่อย กินจุกจิก แต่ถ้าเรากินโปรตีนก่อนที่จะกินอย่างอื่น น้ำตาลในเลือดจะค่อยๆ พุ่งแบบนี้ แล้วเราก็จะอิ่มนาน ไม่กินจุกจิก สรุปคือกินโปรตีนก่อนมื้ออาหารดีกว่าค่ะ Coach Year เองก็กินโปรตีน สาม ช้อนก่อนกินอาหารวันเลย ถ้าวันไหนไม่ทำแบบนี้นะ จะชอบกินเยอะ หยุดไม่ได้เลยจริง ๆ แล้วควรกินโปรตีนแบบไหน น้ำตาลในเลือดถึงจะไม่พุ่ง แบบง่าย ๆ ก็คือ กินโปรตีนที่ไม่มีน้ำตาลที่มัน clean clean นะคะ ก็จะกินโปรตีนพืชวีก้าตัวนี้นะ กินวันละ สาม ช้อนก่อนมื้ออาหาร ถ้าอยากได้โปรตีนที่ clean กินก่อนมื้ออาหาร รับรองน้ำตาลไม่พุ่ง อิ่มนาน กินจุกจิกน้อยลงแน่นอน Coach Year แนะนำตัวนี้เลยค่ะ บางคนก็เอาไปกิน สอง มื้อเลยนะ บอกว่ารสจืดแต่ก็อร่อย ที่แบรนด์นี้ไม่เหมือนใครเลยคือ เขาได้มาตรฐาน ยู เอส ดี เอ Organic หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วย แถมมีส่วนผสมแค่ หนึ่ง ตัว ไม่มีสารอะไรผสมเลย เป็นโปรตีนจากพืช จากถั่วลันเตาสีทองนำเข้าจากอเมริกาค่ะ ถ้าอยากได้โปรตีน clean ๆไปกินก่อนมื้ออาหาร ทุกคนตอนนี้เขามีโปรสองแถม หนึ่ง ด้วยนะ กินวันละ สอง ช้อนตกวันละ ห้าสิบ บาทเอง กินได้ตั้งครึ่งเดือน จิ้มตะกร้าสั่งได้เลยนะคะ